สะเทือนวงการคนเชื่องมงาย นายไนท์เตรียมชี้ตัวคนบังคับให้เชื่อมจิตแล้ว ไม่น่าเชื่อว่าจะเป็นนายคนนี้ที่เป็นคนสั่งให้หาเงินเราตกใจกันทั้งชาติ เรื่องนี้ถึงวันอวสานสักที เพราะถ้าไม่จบจะมีเชื่อมกล้วยมาอีกต่างๆนานา ทั้งรักษาโรคทั้งเชื่อมสารพัด สังคมมันจะไปกันใหญ่แล้ว พี่หนุ่มพี่กันสู้ๆท่าน ทนายอนันตชัยคุณต้นอ้อสู้มันสุดฤทธิ์สุดเดชเลย สาวกเชื่อมจิตไม่ให้ความร่วมมือเพราะสิ่งที่ทำอยู่มันไม่ใช่เรื่องจริง คือโกหกหลอกลวง และทำให้เสียหายต่อคนพุทธและส่วนรวมมาก ถ้าหากเชื่อมจิตได้จริงๆลองเชื่อมจิตพมหรือเจ้าหน้าที่ที่ไปหาที่บ้าน ถ้าพิสูจน์จนเห็นว่าเชื่อมจิตได้จริงๆแล้ว และก็พวกท่านทนายอนันต์คงจะถอนฟ้องกันหมด แถมจะมีลูกศิษย์เพิ่มมากขึ้นกว่าเดิมอีก ถ้าหากเชื่อมจิตได้จริงขอเป็นกำลังใจให้กับทหารเอกของพระเจ้าโศกมหาราชเลย ขบวนการพิสูจน์ต้องเป็นขั้นเป็นตอนตามขบวนการของมาตรการ ถ้านางแม่ไม่ปล่อยให้นายไนท์ได้พิสูจน์ตัวก็ตั้งใจเอานายไนท์ไว้เพื่ออะไรสักอย่างแน่นอน ไม่อยากพูดเยอะจะหาว่ากล่าวไม่ดีดูกันเอาเองว่ากรณีนี้ต้องมีอะไรเบื้องหลังนายไนท์คนนี้ นายไนท์เป็นทั้งคนของพระพุทธเจ้านิกายเถรวาท เป็นบุญธรรมเจ้าแม่ กวนอิมเป็นพุทธมหายานพระอนาคามีเป็นพรหมด้วย บนสวรรค์ชั้นพรหมเพชรพัฒนาคราช เป็นอนันคราช ที่เป็นบัลลังก์ของพระนารายณ์ของฮินดูไปแล้ว รวบรวมทุกศาสนาเลยเหลือแต่อิสลามที่ยังไม่เอามารวมเชื่อมจิตด้วย ท่านอธิบดีอัยการออกมาแถลงได้แล้วว่า ไม่มีอัยการท่านใดเป็นสาวกหรือเกี่ยวข้องกับกลุ่มเชื่อมจิต บ้านนี้เมืองนี้ไม่มีหน่วยงานไหนที่คิดจะปกป้องศาสนาบ้าง เลยมีอำนาจอยู่แท้ๆกรรมของประเทศไทย ถ้าไม่มีท่านทนายและที่หนุ่มประเทศคงมีคนหากินกับศาสนาเยอะมากแน่นอน ขอบคุณทุกท่านที่เสียสละกล้าหาญสู้เพื่อความถูกต้องช่วยสังคม และประเทศชาติอย่างแท้จริงเอาใจช่วยมากๆ ทุกวันนี้มีแต่ผู้วิเศษคนดูจะเสียสุขภาพจิตแล้วตอนนี้ อาจารย์น้องหญิงบอกรักษาได้ด้วยคลื่นพลังบุญ ส่วนอาจารย์ให้บอกรักษาได้ด้วยการเชื่อมจิต วิปัสสนาคือการฝึกให้เกิดสติหรือระลึกรู้หรือความรู้สึกตัวทั่วพร้อม จะเห็นสิ่งที่เกิดในกายในจิตของตนปัจจุบัน จะเห็นขันธ์ห้าเกิดและดับทำให้คลายความยึดถือ ไม่ยึดมั่นถือมั่นทำให้คลายทุกข์ได้เช่น ขณะโกรธรู้สึกตัวว่ากำลังโกรธโกรธหายทันที ถ้าฝึกให้เกิดสติมาเร็วและมากพอโกรธหายจิตก็สุขการฝึกสติในช่องต่างๆได้ โดยท่านอาจารย์มากมาย เรื่องนี้คดีนี้ก็ดีไปอย่างหนึ่งและทำให้คนทั่วไปได้สนใจพระพุทธเจ้าพระศาสนามากขึ้น และรู้ในสิ่งที่เราเราไม่เคยรู้มาก่อนเกี่ยวกับพระพุทธศาสนา พระพุทธเจ้าพระองค์สละได้ทุกอย่างแต่มนุษย์อย่างเรากลับอยากได้และครอบครอง เราประชาชนทุกคนที่ไม่พ้นทุกข์แต่พอใจในทุกข์และสุขที่เผชิญอยู่ในปัจจุบันทุกข์ก็สร้างขึ้นเอง สุขก็สร้างขึ้นเองได้เช่นกันไม่ต้องพึ่งลัทธิใดๆเลย พุทธองค์ทรงตรัสว่าธรรมนั้นยากมากลึกซึ้งละเอียดอ่อน แต่ไม่เกินวิสัยของมนุษย์ที่จะบรรลุธรรมได้หากใส่ใจในธรรมจริงๆเราประชาชนกราบขอบพระคุณทนายนันท์และทุกท่านที่ออกมาพูดอธิบายอย่างละเอียดชัดเจนเข้าใจง่ายให้เราชาวพุทธได้รู้รับฟัง ขอฝากพุทธศาสนาไว้ให้ดำรงคงอยู่ในประเทศของเราด้วยความถูกต้องบริสุทธิ์ด้วยความดีงามด้วย ด้วยความซาบซึ้งเพื่อประดับความรู้เป็นบุญที่ได้รับรู้อย่างชัดเจนอย่างนี้ ต้องรีบจัดการกับกลุ่มคนเหล่านี้ ให้เป็นตัวอย่างให้กับกลุ่มอื่นๆที่มากล่าวอ้างพระพุทธศาสนามหารายได้ ซึ่งเป็นการโน้มน้าวให้พุทธศาสนิกชนเข้าใจแบบผิดๆเพื่อหาผลประโยชน์เป็นของตนเองและพรรคพวก กฎหมายสามารถเปลี่ยนแปลงได้ตามยุคสมัยแต่ศาสนาไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้ ขอสนับสนุนทนายกองทัพธรรมในฐานะคนคนไทยเพราะคำสอนของพระพุทธเจ้า คือคู่มือการใช้ชีวิตของมุตที่พิสูจน์ได้ด้วยตนเอง และในแนววิทยาศาสตร์มีค่ามากมายต่อคนจำนวนมากจึงควรรักษาปกป้อง โปรดตรวจสอบและจัดการผู้ที่มีหน้าที่จัดการผู้กระทำผิดแต่ไม่ทำแถมขัดขวางในการทำหน้าที่ของตนที่รับผิดชอบอยู่ซึ่งผิดขอให้ยุบ เมื่อไม่ลงมือกระทำปล่อยไว้จนบานปลายกว่าจะจัดการให้สิ้นซากต้องใช้เวลานาน และสังคมเดือดร้อนแตกแยกเป็นฝ่ายประเทศชาติปั่นป่วนวุ่นวายหากผิดกมหลักธรรม หลักความรู้วิชาการหลักกฎหมายขอให้ลงดาบจัดการให้สิ้นซากทันทีเถอะ คนเมาย่อมไม่รู้ว่าตัวเองเมาฉันใดคนที่เป็นโรคประสาทย่อมไม่รู้ว่าตัวเองเป็นโรคประสาทฉันนั้น ยาวๆไปพลังบุญพระเจ้าห้าของน้องหญิงพระองค์จะได้คุ้มครอง หน่วยงานภาครัฐที่ไม่ให้ความร่วมมือตามหน้าที่ควรปลดออกหรือไล่ออกเสียดายเงินเดือนซึ่งมาจากภาษี เราประชาชนทั้งประเทศอยากเห็นผลงานของสำนักพุทธที่เป็นรูปธรรมสักครั้งจะมีบุญตาได้เห็นไหมนะ การสอนธรรมะของคณะสงฆ์แก่ชาวพุทธควรสอนให้ถึงขั้นการรับรู้แล้วเลือกนำไปปฏิบัติได้จริง ไม่ใช่สอนแค่ให้จบๆไปและสนุกสนานในช่วงที่นั่งฟังแต่พอจบ แล้วไม่มีสาระที่เกิดขึ้นเลย จึงทำให้เกิดการแสวงหารูปแบบและเทคนิคการเทศสอนที่เน้นแค่สนุกสนานแปลกๆใหม่ๆ ให้เพลิดเพลินเจริญใจ เพื่ออมิตรและชื่อเสียงเหมือนที่พบได้ในทุกวันนี้โดยไม่คำนึงถึงแก่นของพระพุทธศาสนา พอมีประเด็นนี้ประชาชนสนใจอยากฟังความรู้จากพระไตรปิฎกเพราะถ้าอ่านเองก็ตีความไม่แตก เราประชาชนอาจจะไม่ใช่ชาวพุทธที่ดีนักผิดศีลไปบ้างบางครั้งแต่ไม่ชอบให้ใครมาแอบอ้างหรือหากินกับพระศาสนา ถ้ากลุ่มเชื่อมจิตอยากได้รับความศรัทธาคุณควรมีคำสอนของตัวเอง ไม่ใช่ไปเอานู่นนิดนี่หน่อยมาปนๆกันมันเหมือนพวกทำรายงานแล้วไม่ใส่อ้างอิงเลยนะ ต่อไปประชาชนจะได้ความรู้เกี่ยวกับนายไนท์และกฎหมายหลายๆข้อที่เรายังไม่เคยรู้ และไม่ให้หลงผิดเกี่ยวกับคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า ไม่มีหรอกผู้วิเศษใครก็เป็นไม่ได้แม้แต่ร่างทรงที่ชอบแอบอ้างสารพัดจะเป็นโน้นนี่นั่นหลอกลวงทั้งนั้น ทำความดีและกิเลสถือศีลภาวนาไม่เบียดเบียนใครพุทธศาสนาเป็นของสูงเป็นหลักให้กับคนในชาติ ให้มีความมั่นคงแข็งแรงทางด้านจิตใจให้รู้มีสติเห็นสัจจะในความเป็นจริงตลอดเวลา หน่วยงานรัฐกินเงินเดือนจากรัฐคือภาษีประชาชนแต่ไม่ทำงานตามหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายม หา กับหลบเลี่ยงบ่ายเบี่ยงอันนี้นอกจากจะโดนฟ้องละเว้นการปฏิบัติหน้าที่แล้ว ควรจะมีระเบียบการลงโทษเป็นขั้นบันไดด้วยสูงสุดควรไล่ออกจากราชการและระยะเวลาการพิจารณาไม่ควรนาน และระหว่างนั้นไม่ควรได้เงินเดือนใดๆทั้งสิ้น ถ้าไม่ผิดโอนเงินคืนให้ทั้งหมดได้แต่ขอคืนคงยากไม่ต้องมาอ้างงอการเบิกจ่าย ไม่ใช่ราชการจะช่วยเหลือกันปิดบังความผิดเพื่อประโยชน์ตนเองในภายหน้าถ้าเป็นแบบนี้ระบบราชการนับวันจะยิ่งโงเละเทะ ศาสนาทุกศาสนาสอนให้คนเป็นคนดีแต่ประชาชนโชคดีที่ได้เกิดมาในประเทศไทย ได้ฟังธรรมของพระพุทธเจ้าและเคยนำมาสอนศาสนาพุทธเป็นวิทยาศาสตร์ เป็นเหตุเป็นผลในตัวอยู่แล้วมีวินัยและกฎหมายบังคับไม่ให้ทำความผิดความไม่ดีอยู่แล้ว ถ้าได้นำไปใช้ในชีวิตประจำวัน กฎแห่งกรรมมีจริงความโลภความอยากได้อยากมีและได้มาด้วยใจไม่บริสุทธิ์เบื้องล่างหลังมันน่ากลัวเกินกว่าคำขอองค์มนุษย์จะบรรยายได้ ถ้าสอนแบบผิดๆเหมือนกลุ่มเชื่อมจิตนี้คนก็จะทำให้คนที่ไม่ได้ศึกษาพระรัตนตรัยให้ถึงแก่น ก็จะรู้เข้าใจผิดๆขยายวงกว้างไม่มีที่สิ้นสุดเห็นต่างประเทศจะตรวจสอบคำสอนพระพุทธศาสนาอย่างเข้มงวดไม่ให้ใครสอนผิดๆคนเราหาที่พึ่งทางใจแปลกๆอยากได้คนชี้ทางธรรมไหม มาไปถามพระสงฆ์ที่ปฏิบัติดันไปถามนายในประหลาดมา นายไหนไม่ยอมหยุดอยู่นิ่งๆดูบ้างอยากมีอยากเป็นอยากเห็นมันจะบรรลุได้ไหม ไม่ต้องถึงนิพพานเอาถึงวัตถุประสงค์ในการนั่งทำสมาธิก่อนไหมนี้ สำนักพุทธต่อไปคงต้องปรับแต่งเรื่องระเบียบหน้าที่อำนาจต่างๆชัดเจน จากกรณีศึกษาเชื่อมจิตนี้ ถ้านางแม่ไม่ให้ยื่นคำร้องต่อศาลหน่วยงานภาครัฐจะยึดนายนายไปเลยแบบนี้คุณจะไม่มีสิทธิ์แล้วนะ จนกว่าจะเข้ารับการบำบัดทุกขั้นตอนจากผู้เชี่ยวชาญและรักษาหาย เดี๋ยวกลุ่มเชื่อมจิตนายนายอีกหน่อยก็จะมีการพากันไปสร้างรูปปั้นพญานาคพระพิเคนปลุกเสกวัตถุมงคลเครื่องราง มีในพระไตรปิฎกไหมถ้าไม่มีถือว่าผิดไหมถ้าผิดขอให้พวกท่านไปจัดการด้วยนะ เมื่อครั้งพุทธกาลมีบุคคลอยู่คนหนึ่งที่พยายามจะตีตนเสมอพระพุทธเจ้าและจ้องจะทำลายพุทธศาสนา นั่นก็คือพระเทวทัตเพราะฉะนั้นเป็นไปได้ไหมว่าคนที่ได้รับมอบหมายคำสั่งลงมาเพื่อบิดเบือน และทำลายพุทธศาสนาจะเป็นเขาที่ได้รับคำสั่งจากพระเทวทัตใช่หรือไม่นะ ทุกวันนี้ไม่มีแล้วอาจารย์หน่วยงานราชการโดยเฉพาะสำนักพุทธจังหวัดสุราษฎร์ เขามีไว้เฉพาะรับเงินทอนจากวัดเท่านั้นแต่ช่วงนี้หายเงียบไม่รู้ว่าได้ถูกยุบไปแล้ว หรือยังเห็นคนเขาเม้นให้ยุบสำนักพุทธเสียมีไว้ก็ไม่ทำเลี้ยงไว้ทำไม เราประชาชนคิดว่าไม่จบหรอกตราบใดที่ยังมีกลุ่มคนงมงายที่จะเชื่อเดี๋ยวก็มีกลุ่มใหม่ออกมาอีก มันไม่มีกฎหมายห้ามคงต้องจัดตั้งกระทรวงเวทมนต์ไว้คอยตรวจสอบแล้วว่าจริงหรือหลอก นายไนท์ก็คือนายไนท์ยังรักสนุกอยู่แต่คนที่ทำให้นายไนท์เป็นแบบนี้คือคนที่งมงายนั่นแหละ เอาส่วนไหนคิดกันว่านายไนท์เป็นผู้รู้เรื่องธรรมะแล้วจะลงมาสอนคน ขอบคุณทุกภาคส่วนที่ออกมาขวางทางคนพวกนี้สักที่มีทั้งเชื่อมจิตมีทั้งเชื่อมคลื่นบุญก็มีชักจะเพี้ยนกันไปทุกวันแล้ว เพราะสาวกไม่ยึดคำสอนของพระพุทธเจ้ามันถึงมีปัญหา ถ้ามีผู้วิเศษเกิดมาบ่อยๆปีละคนสองคนแล้วไม่ต้องไปไล่บูชาไล่กราบกันให้วุ่นวายทั้งประเทศ หน่วยงานของรัฐไม่ทำหน้าที่ของตัวเองก็ต้องช่วยกันเราทั้งหลายต้องมาร่วมถอดถอดไปเลย ชุดที่เป็นสาวกเชื่อมจิตทั้งหมดไม่งั้นศาสนาพุทธเราต้องสูญสลายแน่แท้